ถ้าหากว่าพวกคนชั่วและพรรคคนเลว เข้ามามีอำนาจ จะเกิดผลกระทบอย่างไร ผลกระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยในทุกๆด้าน ตลอดจนความสงบสันติสุขของสังคมและประเทศชาติ ผลกระทบต่อความเชื่อ ความรัก ความศรัทธา และเกิดความวุ่นวายสับสนแตกแยก ระหว่างศาสนาในสังคมไทย ผลกระทบต่อศูนย์รวมจิตใจอันเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งชาติ นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ผลกระทบต่อรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติกฎหมายต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ อาจถูกยกเลิก แก้ไข เปลี่ยนแปลง ไปในทางเอื้อต่อการทำลายชาติ ผลกระทบต่อสายใยความรัก ความศรัทธา ความผูกพัน ที่พสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่า ต่างล้วนสำนึกภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งครูบาอาจารย์ญาติพี่น้อง ตลอดจนบุพการี ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ผลกระทบต่อศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ซึ่งสืบทอดคุณค่ามาเนิ่นนานหลายชั่วอายุคน เป็นที่กล่าวขานและยอมรับในสังคมโลก อาจถูกละเลยทอดทิ้งและทำลาย ผลกระทบต่อความรู้ ความดี ความจริง ตลอดจนความถูกต้องคุณธรรม และจริยธรรมในสังคม ผลกระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อาจเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐ ผลกระทบต่อชื่อเสียงนามขึ้นต้นของประเทศชาติ ซึ่งอาจถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากราชอาณาจักรกลายเป็นสาธารณรัฐ ผลกระทบต่อสภาพความคิดจิตใจและพฤติกรรมของเด็กเยาวชนและประชาชนส่วนหนึ่ง ที่ตกเป็นเครื่องมือโง่ๆของพรรคพวกเนรคุณทรพี บุพการีมาตุภูมิ ผลกระทบต่อระบบการศึกษาหนังสือตำราวิชาการ เพราะครูบาอาจารย์ชั่วไร้ความรับผิดชอบ มโนโกหกตอแหลบิดเบือน ล้างสมองเด็กเยาวชน ผลกระทบต่อระบบตุลาการและศาล โดยการโจมตีด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ อันจะเป็นการเปิดประตูไปสู่ความขัดแย้ง ในมิติแห่งความจริง ความดี และความถูกต้อง สุดท้ายก็จะล่มจมสู่การเป็นรัฐที่ล้มเหลว ผลกระทบต่อหลักฐานข้อมูลหนังสือและตำราต่างๆทางประวัติศาสตร์ จะถูกแก้ไขบิดเบือนเพื่อรับใช้คนชั่วที่ต้องการล้มสถาบันทำลายความมั่นคงของชาติไทย ผลกระทบต่อระบบและวินัยทางการเงินการคลังของชาติอาจถูกใช้ไปในทางที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นการเปิดช่องทางให้พรรคพวกของมันเข้ามาคดโกงอย่างที่พวกมันถนัดเชี่ยวชาญซึ่งมีทั้งติดคุกและหนีคดีให้เห็นกันมาแล้ว ฉะนั้นผองเราเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่าน โปรดเสียสละเวลาอันมีค่าออกมาร่วมกันแสดงพลังเพื่อบ้านเมืองของเราเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และร่วมกันกำหนดทิศทางราชอาณาจักรไทยสู่ความมั่นคงปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน